Best Album of the Year รางวัลที่มอบให้กับอัลบั้มยอดเยี่ยมแห่งปี มีอัลบั้มที่ถูกเสนอชื่อเข้าชิงดังนี้ อัลบั้ม Space Shuttle Number 8 ศิลปิน JeffSatur สังกัด Wafer Record
ให้บอกเธอไปก็คงไม่หมด จะจดจำได้ทุกคำหรือเปล่า ต้องใช้เวลาอีกตั้งมากมายที่เธอได้ยินเป็นเพียงส่วนน้อยในใจ
อัลบั้มที่ได้รับรางวัลนี้ได้แก่ อัลบั้ม Space Shuttle Number 8 ศิลปิน JeffSatur สังกัด Wafer Record
ให้บอกเธอไปก็คง
แน่นอนครับนอกจากจะเป็นอัลบั้มที่เหมือนยานอวกาศพาเจฟซาเตอร์โบยบินทะลุจักรวาลแล้ว อัลบั้มนี้ครับการร้อยเรียงดนตรีรายละเอียดเพลงต่อเพลง เราได้เห็นการผสมผสานดนตรีที่เป็นแนวทางเฉพาะตัว เราได้เห็นความลึกของอารมณ์ผสมกับไอเดียนะครับ แน่นอนครับทุกเพลงฮิตที่เป็นมากกว่าเพลงฮิตจากฝีมือของผู้ชายคนนี้ครับ พร้อมกับคนดนตรี ฝีมือดีอีกมากมายที่มาร่วมปล่อยพลังกันในอัลบั้มนี้ครับ จึงทำให้ Space Shuttle Number 8 นะครับของ JeffSatur ครับ เป็นเจ้าของรางวัลอันยิ่งใหญ่ในปีนี้บอกแล้วนะครับว่าไม่ธรรมดาจริง ๆ ครับ และแน่นอนที่สุดครับท่านผู้มีเกียรติครับ Best Album of the Year Jeff Satur
แรงดีไม่มีตก อยากให้ดื่มน้ำสักนิดนึง ก็ <laughs> จริงๆ คือมันมีความหมายมากครับผมจริงๆ แค่ได้อยู่ใน list ร่วมกับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่อยู่ใน list เดียวกันก็มีความหมายมากแล้ว เพราะว่าแต่ละอัลบั้มเป็นอัลบั้มที่ผมชอบมาก แล้วก็จริงๆ มีอัลบั้มหนึ่งที่ผมแบบได้มีโอกาสพูดกับ เจ้าของอัลบั้มด้วยว่าผมแบบชื่นชอบมากๆ คืออัลบั้มของน้องปันนะผมก็ แบบเป็นอัลบั้มที่ดีมากครับผมก็ เป็นเกียรติมากที่ได้อยู่ร่วมเป็นโนมินีด้วยกันนะครับผมก็ อันนี้เป็นอัลบั้มแรกในชีวิตผม แล้วการที่ได้รับรางวัลนี้มันมีความหมายมากๆ แล้วก็ขอบคุณคุณเสา คุณมันสวย คุณวันเลิศทุกคนครับผม ที่ <laughs> support จน หลายๆคนได้รู้จักแล้วก็ support จน แบบผมมาถึงจุดนี้ครับผมก็ขอบคุณครับผมผม JeffSatur ขอบคุณครับ
โอ้โห นะฮะ ต้องบอกว่าสุดยอดจริง ๆ นะครับ นี่คือ Best Album of the Year นะครับ Space Shuttle Number 8นั่นเองนะครับ ของ JeffSatur นะครับ